ช่วงหมดวัยหมดประจำเดือนเขาเรียกวัยทองเนาะก็ยิ่งแห้งใหญ่เลย แต่พอพอพอมากินตัว A4 ค่ะดีขึ้นมากเลยเพราะปกติจะแห้งแบบแบบคันเลยนะ เป็นอันนั้นเป็นปกติของตัวเอง ขนาดว่า พอแบบอะไรนะ อาบน้ำเนี่ยต้องทา ทาน้ำมันมะพร้าวอะทุกครั้งยังเป็นเลยอะแต่ว่าพอมากิน A4 เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ไม่เคยไม่เคยมีอาการอย่างอะไรแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไม่ไม่เคยมีปัญหาเลยก็เลยบอกไม่ได้นะคะ โอ้กินดักก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวนะคะยังอายุยังไม่ถึงวัยอะไรก็แนะไปไปแนะนำลูกค้าได้นะคะอ่าแต่วันนี้ หน้าที่หลักเลยที่รับมาก็คือจะมารับจะมาแชร์เรื่องของ Naara นะคะ Naara อ่าเป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งที่เป็นของบริษัทเราดีมากๆต้องบอกนะเพราะอ่าที่ที่ป่วยกินตัว Naara นะคะอย่างอย่างแรกเลยเพราะว่า เจ็บเข่านะคะเจ็บเข่าแต่ว่ามากไปกว่านั้นคือเป็นคนเล่นกีฬาค่ะมันก็จะมีอาการเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดอย่างเป็นคนอายุเยอะๆแล้วบางทีเจ็บเข่าเจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บไหมมีเจ็บไหมพี่ปาไม่เป็นมั้ง ใช่ไหมคะแต่ว่าของของของพี่อุ่นเนี่ยแบบน้ำหนักเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ่ะแต่ส่วนใหญ่เวลาคนพออายุเยอะๆเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บเข่าอะไรเงี้ยอ่ะแต่ป่วยเนี่ยคือเป็นนักกีฬาเล่นมาแต่ไหนแต่ไรก็บาดเจ็บมาตั้งบาดเจ็บก็กิน Naara เนี่ยมามามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าพีคไปกว่านั้นก็คือตัวเองอ่ะผ่าตัดเข่าด้วยนะคะผ่าตัดเข่าอ่าผ่าตัดเอ่อเอ็นไขว้หน้าต่อต่อต่อเอ็นไขว้หน้าค่ะแล้วมันก็เลยทำให้แบบต้องต้องต้องหยุดพักแต่ว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นก็กิน ควบกันนะสองอย่างต้องบอกตรงๆก็คือกินตัว Naara ด้วยแล้วก็กินตัว อ่ารี vitaBlu ด้วยซึ่งมันทำให้เป็น ช่วยสร้าง Stemcell ที่มันทำให้แบบหายเร็วเนาะแต่อย่างหลักๆเลยคือมั่นใจว่าไม่ว่าจะกี่อย่างของบริษัทแต่ Naara เนี่ยมันมาช่วยเรื่องเรื่องข้อเข่านะคะแล้วก็อย่างอีกที่ที่มันเพิ่มมาก็คือทำให้ผิวสวยด้วยนะคะอ่าผิวเล็บผมใช่ไหมคะข้อเข่าแต่ว่าตอนนั้นที่เราฟังอ่าด็อกเตอร์คริสเตียนทาโปใช่ไหมที่มาพูดเรื่องนี้เนาะก็จะพูดบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เนื้อไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจใช่ไหมคะมันก็จะไปเพิ่มเพิ่มความยืดหยุ่นของอ่าพวกพวกนี้ด้วยนะคะก็อยากจะบอกเลยว่ามั่นใจแบบว่าอยากให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็กินแล้วก็ดีมากๆเพราะว่าอ่าตอนที่หลังจากผ่าตัดแล้วอ่ะ อ่าตอนที่หลังจากผ่าตัดก็คือปกติแล้วอ่ะมันจะต้องพักพักกันยาวๆเพื่อก่อนจะมาทำกิจกรรมต่างๆได้ แต่เนี้ยอ่าผ่าเดือนสิงหาใช่ไหมคะก็กลับมาซ้อมตอนสิงหากันยาตุลาตุลา สามเดือนสี่เดือนก็เริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ กุมภาปีที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ไปแข่งขัน กีฬาลีลาศนะคะประมาณนี้ก็ก็กลับมาสามารถได้เป็นปกติได้เร็วขึ้น